หมูสะเต๊ะครั้งแรก
เหมือนหมูปิ้ง ก็เหมือนน้ำจิ้มถั่ว ถั่วหวานๆแต่อันนี้จะรสชาติหวาน
อุ๊ย ปกติก็สวยอยู่แล้ว สวยขึ้นไปอีกอีก อื้อฮือ
ก็เลยแบบเลย ถ้าเป็น
น้ำเสีย
ไม่ใช่อันนี้จะออกเปรี้ยวๆ อันนี้จะออกหวานไง
อ๋อ
บางคนอันนี้มันหวานหวาน
อันนี้กินภายในคำเดียว
หวานแบบหวานถั่วเลย
ลอง
อ่าชิมชิมชิมอ่านั่นแหละ
หนูต้องจิ้มหอม หอมตรงนี้
อืม
มันจะหวาน
แล้วก็
อืม
นี่จิ้มแตงจิ้มแตง
นี่เครื่องเคียงด้วย พวก
แตงกับหอมอ่ะ
แตง
อ่า
มันจะกินด้วยกัน
ถ้าหอม
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วคนเต็มเลยนะ ปีนี้ ปีนี้ไม่ ไม่ค่อยมีคน
อุ้ยอันนี้เสียงก็เบาไปอ่ะมันก็จะมันก็จะไปมันก็จะไปเข้ากันเพราะว่ามันจะ
ไป
อืม
เปรี้ยวกับ อร่อย แต่เมื่อกี้ที่อีนี้อีนี้ไม่เข้ากับเพื่อน
ได้
เหรอ อันนี้ไม่เข้าพวกเหรอ
ไม่ไม่ไม่เข้า แต่ถ้าเป็นแผ่นโรตีกรอบอะอร่อยนะที่ที่แผ่นที่แบบ
มันต้อง
โรตีกรอบ
ต้องราดนมนมข้นมาแล้วเนี่ย
ๆอ่ะอันนี้หวานเพราะอันเนี้ยใช่ไหมมันก็จะเป็นเปรี้ยว
โอ้ยได้ฟังเพลงหมดเนาะ
ใจเย็นๆให้เวลา
ครับหมอไม่ขึ้นงาน <laughs> สวัสดี
ห้าทุ่ม